ที่เคยชดโชนที่ท่าตะโกนตอนหน้าสงกรานต์ จากไปไกลพ้นยังคิดถึงคนนครสวรรค์ศูนย์กลางเพียงวังดมนานรวมกระแสทานประสานใจคน ถิ่นทางไกล
เจอจำใจสาวปากน้ำโพเหมือนต้อง วันวันไม่ไหวว่าไอ้หัวใจรักนางมากล้นใฝ่ฝันต้องการหน้ามนเป็นคู่ชีวันเป็นขวัญชีวิต
เรารักกันมา หากนับเวลาก็อยากเข้ามาถึงปีที่สี่ปรึกษากันว่าเราจะไม่มั่นแต่งกันปลายปี หากเป็นไปตามนี้พี่คงได้เป็นเขยเมืองสี่แคว
รักและคิดถึงปากน้ำโพ อยากกลับไปโอไปอ้อนไปอ้อยสมอยแต่แค่ ห่างไกลกันแสนยังคิดถึงแฟนสาวเมืองสี่แคววันไหนพี่พร้อมแน่ๆจะอ่อนพ่อแม่ ไปขอทันที
โอ้พี่น้องนะครับ อยู่ตั้งหน้าตั้งในก็ดีนะครับเรียนเชิญตั้งหน้าเวทีรำวงเด้อนะครับวันนี้นะครับนางรำสาวสวยของเราจากจังหวัดเชียงรายนะครับ พบปะกับพี่น้องตั้งหลายนะฮะ เรารักกันมา หากนับเวลาก็อยากเข้ามาถึงปีที่สี่ ปรึกษากันว่าเราจะไม่มั่นแต่งกันปลายปีหากเป็นไปตามนี้พี่คงได้เป็นเขยเมืองสี่แคว
รักและคิดถึง ปากน้ำโพ อยากกลับไปโอไปอ้อนไปอ้อยสมอยได้แค่ อยู่ไกลกันแสนยังคิดถึงแฟนสาวเมืองสี่แคววันไหนพี่พร้อมแน่ๆจะอ่อนพ่อแม่ ไขอทันที
จบไปผลงานเพลงนะครับรักสาวนครสวรรค์ฟังบทเพลงจังหวัดระวงอีกสักหนึ่งผลงานเพลงกันละกันนะครับ ถ้าได้เพียงดินนะฮะ ต่อจากนั้นก็จะเป็นวัดรำวงตะวันที่ค้างกันไว้นะฮะ บทเพลงเก่าๆนะครับผม เลิกมองดูฟ้า ก้มหน้า มองดิน เพราะพี่จนต้อยต่ำถูกประนามยามหมิ่นว่าศักดิ์ศรีเพียงกาซ้ำมีค่าเพียงดินไม่ไหวทวินหวังจะบินเพียงโหงฟังไล่เลย
เคยปองดอกฟ้า เดี๋ยวนี้ไม่กล้า จะมอง เพราะเจ้างามสง่าพี่ไม่กล้าแต่ต้องเจ้าอยู่สูงสุดซอยดังเดือนลอยละลองกระต่ายน้อยคอยมองไม่แคล้วต้องมองซบเศร้า
เลิกแบ่งชั้นกันเถิดนะ ลืมสักนิดเถิดน้องเจ้า เลิกอยู่อย่างดอกฟ้ารักเจ้ากาคนเก่าได้แต่เพลอและฝันจนคนอยากเกยเรา จึงต้องเศร้าเพราะค่าเราเพียงดิน
ลาก่อนดอกฟ้า น้ำตาไหล ริน ใครจะเห็นคุณค่าน้ำตาเราชาวดินคนเหยียดยันกันทั่วว่าเป็นหัวลืมดิน ดินเอ๋ยดินควรนึกถึงจินเจียม ตน
เลิกแบ่งชั้นกันเถิดนะ ลืมสักนิดเถิดน้องเจ้า เลิกอยู่อย่างดอกฟ้ามารักเจ้ากาคนเก่าได้ แต่เผลอและฝัน จนคนอยากเย้ยเรา จึงต้องเศร้าเพราะค่าเราเพียงดิน
ลาก่อนดอกฟ้า น้ำตาไหลริน ใครจะเห็นคุณค่าน้ำตาเราชาวดิน คนเหยียดหยันกันทั่ว ว่าเป็นบัวเดิมที ดินเอ๋ยดิน ควรนึกถึงถิ่นเจียมตน
นะครับผม ครับ ในเพลงนี้นะครับ ผม เพลงเก่าๆ นะครับ ลูกทุ่งเก่าๆ นะฮะนะ ขอบคุณครับผม นะครับ เอาหยอกกันเลยเนาะ ก็ผมเป็นการเสียเวลานะครับ รอบเหมาที่ 5 กันต่อนะครับผม จากเสี่ยบอสบ้านดงเจริญนะครับ สาวกระบง แล้วก็เสี่ยบอสเหมือนกันนะครับ ฮักเมาเมียเขาเนาะ แต่จะขอจัดเป็นเพลงคู่ร่วมๆ กันแล้วกันนะครับ แล้วก็รักษาลูกสองนะครับ ให้นางฟ้า SK ที่เราคุณวานนะครับ สามผลงานเพลงนะครับ รอบเหมาครับ เรียนเชิญขึ้นบนเวทีเลยก็ได้นะครับผม เซย มาเด้อ มาเด้อ ชอบข้างนอกคนในนะครับ แลกไปซ้ำมาหลายๆ
มาแน่ มาแน่ เล่าใจซะด้วย
เพลงชาติไทยดังก้อง 2 โมงเช้า ธงพื้นเก่าพลิ้วเบา คนละเสาไทย และเด็กน้อยยืนตรงหน้าธงชัย พลิ้วไสวเป็นสง่า ป่ากันดารละครูลำดวนใจดี เลขตี 2 นั้นเด็กร้องเพลงชาติ อย่างช้าๆ เป็นแสงเทียนส่องทางมาช้านาน อุดมการณ์ของครูอารีและเป็นครูใหญ่ครูน้อย ผ่านโรงเสร็จสอนสะเก็ดจากประถมถึง ป.4 เงินเดือนพออยากใช้ ได้ชนที แต่บางทีต้องขอข้าวหลวงตา ตอนเดือนเพ็ญเดือนเก้า ราวันพุธโรจุดหายไปในกลางป่า และเด็กน้อยคอยครูเมตตา จนปีกว่าไปเห็นหน้า ครูลำดวน เข้าใจ เข้าใจเนาะ เพ่บอกเลยนะ อ้าว สมวยทีแล้วรอบเมา เข้าใจไหม
เอ๊ะ วันนี้เสียยุมา เสียยุอะ
เป็นครูใหญ่ครูน้อย พาลูกศิษย์สอนเสด็จจากปฐมถึง ป.4 คืนเดือนพ่ออยากสายได้ชนดี แต่บางทีต้องของข่าวหลวงตา ตอนเป็นเพชรเดือนเก้า ราวันละพุธโดนสูญหายไปในกลางป่า และเด็กน้อยคอยครูผู้เมตตา แต่อวิชชาครูโดนฆ่ากลางป่าดง ต่อกันเลยครับ สาวประมงนะฮะ สวัสดีนะครับผม วันนี้นักร้องของเรามีมากหน้าหลายตานะครับ สลับสับเปลี่ยนกันไปนะฮะ สามหมอนะฮะ ที่เดิน
อกนวลละออแม่นวลน้องสาวน้อยป่าบง ไอ้บ่าวป่าทอนยืนงอน แม่ชมยงอย่ามาแต่น้อง งานบวชที่วัดเปิ้นซักซอหื้อนั่งพอ ตั๋วอ้ายนั่งใสจังซอตา และผ่อสาวน้อยสาวจีน บึดใจ๋กำเดียวน้องก็เตียวไก๋หน้าอ้ายไป ผ่อตังหลังเหมือนลูกแม่ใบ ผ่อตังหน้าคล้ายลูกแม่สี สลิดปิดป้าของอีนางเหมือนลูกผู้ดี ไอ้บ่าวป่าทอนฟังนี้เหมือนลุงดีเปิ้นฟ้าไปตรง บ่าวบ้านห้วยเปิ้นก็ตวยจีบน้องเหมือนกั๋น บ่าวหนองร่องจ้องต๋าเปิ้นมันไอ้บ่าวก็ลืมบ่ลง เปิ้นขี่รถยนต์ขี่บนถนนปลอดโปร่ง ตั๋วอ้ายมันเตียวละต้องสาวน้อยป่าบงเลยบ่สนใจ๋ จังตะคนงามให้เอาปะทน รักเมาก็ปอ ชาติหน้าเป๋นจริงแล้วเนาะ จะปลูกเรือนหอปะกั๋นจากใหม่ จากนี้อ้ายจนละเกิดเป๋นคนกับเปิ้นบ่ได้ อยากยังบ่ได้น้ำใจ๋รักเมาเปิ้นไปจ๋ำใจ๋คนเดียว บ่าวบ้านห้วยเปิ้นก็ตวยจีบน้องเหมือนกั๋น บ่าวหนองร่องจ้องต๋าเป๋นมัน บ่าวฮอมเฮือนั้นบอกลืมบ่ลง เปิ้นขี่รถยนต์ขี่บนถนนปลอดโปร่ง ตั๋วอ้ายมันเตียวลัดต้องสาวน้อยป่าบงเลยบ่สนใจ๋ จังเต๊อะคนงามให้เอาปะทอน รักเมาก็ปอ ชาติหน้าเป๋นจริงแล้วเนาะ จะป เปิ้นหอปะกั๋นจาติใหม่ จาตินี้อ้ายจ๋นเกิดเป๋นคนกับเปิ้นบ่ได้ กึ๊ดหยังบ่ได้ดังใจ๋ ลักเมาเปิ้นไป จ๋ำใจ๋คนเดียว
เอา รักษาบทลูกสองกันต่อเลยนะครับ กว่าจะรู้ว่าเธอมีลูกสอง รักเราจึงต้องถลำไปแล้วครึ่งตัว เพราะเธอไม่บอกว่าเธอมีลูกผัว ปักใจรักเธอเมามัว คิดว่าถูกจึงรักลงไป รอยยิ้มมีมนต์เสน่ห์ยั่วชายลุ่มหลง งามแท้อนง ลูกสองน้องงามบาดใจ สุดหักอารมณ์ ตากลมเดียวกลืนไชลาย แม่คุณเป็นลูกสาวใคร ทำอย่างไรก็ได้เธอมาครอง ทำใจไม่ถูก เห็นลูกเรียกเธอว่าแม่ ความรักเลยแย่ ผันแปรเป็นแม่ลูกสอง ต้องขออำลา ไม่กล้าถอยหลังลงคลอง รักคนมีเจ้าของ หมองใจเศร้าในอารมณ์ เมื่อพี่รู้ว่าเธอมีลูกสอง เป็นรักสำรอง หม่นหมองที่ต้องอกตรม เห็นเป็นน้ำผึ้ง เมื่อซึ้งก็กลายกลืนขม ขอลาเอวกลม ไม่สนกลัวโดนลูกปืน ทำใจไม่ถูก เห็นลูกเรียกเธอว่าแม่ ความรักเลยแย่ ผันแปรเป็นแม่ลูกสอง ต้องขออำลา ไม่กล้าถอยหลังลงคลอง รักคนมีเจ้าของ หมองใจเศร้าในอารมณ์ เมื่อพี่รู้ว่าเธอมีลูกสอง เป็นรัก สำรอง หม่นหมองพี่ต้องอกตรม เห็นเป็นน้ำผึ้ง เมื่อซึ้งกลับกลายชื่นคอ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ขอละเอียวกลม ไม่สนกลัวโดนลูก
เฮ้ย เฮ้ย อาจารย์ไม่แหลกไปซาไว้นะครับ เอาจบเลยละ อีแม่กำลังขึ้นมาจบเนี่ย
ได้สองขยอก
สองขยอก โอ้
ได้สองขยอก
กำลังหาผู้หญิงขึ้นมาจะจบพอดี
นั่นน่ะ
พอดีง่อยพลิกเลย
แม่น สามเพลงแล้ว
ครับ ขอเวที ขอเคลียร์เวทีกันก่อนกันแล้วกันนะครับ
อ่ะ เคลียร์เวทีก่อนนะครับเคลียร์เวทีก่อน
นะครับ เดี๋ยวมีเรื่องมาประชาสัมพันธ์นิดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวก่อนครับ เทคนิคกับผมพังชันไปกับมือก็ได้ก่อน <laughs> เอาลงเวทีก่อนเนอะนะครับ นิดเดียวครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ การทะเลาะวิวาทนะครับ ทำความเข้าใจกันก่อนเนาะนะครับ วันนี้นะครับ ป้อหลวงวันนี้ประชาสัมพันธ์นะครับ วันนี้ถ้าทะเลาะวิวาทกัน ปรับ 500,000 บาทนะครับ แล้วก็นะครับ ดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ บ่ว่ากรณีใดๆ ก็ตามนะครับ แล้วก็ห้ามจุดประทัดยักษ์นะครับ ปิงปอง ลูกบอล หรือว่าสามเหลี่ยมนะครับ ในเขตบริเวณงาน ฮะ อย่างก็ <laughs> โอ้ เดี๋ยวสู่เขา เดี๋ยวเอาหญิงมาซ่อนเอาขวัญนะก็ได้หรอ <laughs> นะครับ ลูกบอลสามเหลี่ยมในเขตพื้นที่บริเวณรำวงทุกกรณีนะครับ ถ้าฝ่าฝืนก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายเหมือนกันนะครับ แล้วก็นะครับ ขวดเบียร์ บ่ว่าจะเป็นขวดเบียร์ ขวดเหล้า หรือว่าขวดเครื่องดื่มอย่างต่างๆ นะครับ บ่หื้อเอาขึ้นมาในเวทีรำวงนะครับ ทุกๆ กรณีนะครับ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอขอบคุณนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ อส. นะครับ สรบ ทุกท่าน แล้วก็รวมถึงท่านตำรวจทุกท่านนะครับ ที่มาช่วยดูแลงานวันนี้นะครับ อ่ะ สนุกสนานกันต่อนะครับ
อย่างหนึ่งคือ ครับ ห้ามสูบบุหรี่ขึ้นบนเวที
ครับ ครับ ลืมเนาะ สูบบุหรี่นะครับ
สูบบุหรี่ขึ้นบนเวทีห้ามนะครับเนาะ ครับ
เดี๋ยวจบก่อน ส่วนหลายอย่างกัน แต่เจ้าก็เตือนประจำเนาะ
ครับ
นะครับ
ครับ
ทางสายเขียวก็บ่ได้เนาะ บ่ได้ เดี๋ยวน้อง
บ่ได้
นะครับ คอแห้งหลายข้างหลังเวทีก็ได้ก่อน <laughs> อ่ะนะครับ รอบบัตรเหมารอบละ 150 บาทนะครับ ต่อคืน เอ้ย ไม่ใช่ต่อคืน ต่อคนนะฮะ แล้วก็นะครับ 150 บาท รำฟรีตลอดงานทั้ง 3 คืนนะครับ ขึ้นได้นะครับ บ่มีบัตร บ่มีตั๋วตังลุ่มเนาะ ถ้าเป็นรอบเหมาก็ขึ้นมาได้อยู่นะครับ อ่ะ ยอกกันต่อเลยครับ ยังมีบัตรรอบเหมาขึ้นมาแล้วครับ <laughs> อ่ะ เก่าๆ กันก่อนกันแล้วกันนะครับ อ่ะคนนี้เก่าๆนะครับผมสามชาติเก่าๆกันก่อนกันแล้วกันนะครับ มีบัตรมีตั๋วขึ้นมาเลยนะครับ150 บาทนะครับสวัสดีตัวเนอร์
บัตร VIP ครับเชิญเลยครับ
VIP ครับ VIP เฉพาะ VIP นะครับ
ชาติก่อนเราเพียง ผู้เพียงเก็บดอกไม้รวมตน
เฮ้ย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 
แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจใส่บาตรรวมขัน ชาตินี้เราสองจึงต้องโศกสัน รักกันชอบกันไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มี ที่จะทำบุญ กอดคุณไปตามน้องชาติหน้า ชาตินี้พี่ต้องลาก่อนหน้าน้องจากคนดี ก่อนละน้องจ๋า น้องจ๋าจงได้ปราณี ขอหอมสักทีเถิดคนดีก่อนที่จะจากไป พี่จากน้องไป น้องเอ๋ยอย่าได้กังวล พี่จะอุทิศตนโกนหัวนุ่งห่มผ้าไตร อโหสิกรรมเถิดนาถ้าพี่พลั้งไป บุญมีพบกันชาติใหม่อย่าได้อาวรณ์ พี่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากนงเยาว์ใส่ข้าวพี่ก็จะให้พร ชาตินี้วันนี้ บุญพี่ไม่ถึงบังอ่อนขอลางามงอนด้วยอาวรณ์ด้วยรักซ้อนที่อ่อนใจ พี่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากนงเยาว์ใส่ข้าวพี่ก็จะให้พร ชาตินี้วันนี้บุญพี่ไม่ถึงบังอ่อน ขอลางามงอน ด้วยอาวรณ์ไม่ รักซ้อนที่อ่อนใจ
โลโล รอบนี้นะครับ มีรอบเหมาขึ้นมาแล้วนะครับ หนึ่งรอบนะครับ พ่อเลี้ยงวอนนะครับ เพลงอะไรก็ได้ นี่เนาะ มันว่านะครับ พ่อเลี้ยงวอนอยู่ไหนครับ โอ้ หน้าเวทีนี่เนาะ ขอเสียงปรบมือดังๆ ครับ พ่อเลี้ยงวอนนะครับ เหมามาคนแรกนะครับผม โอ้ สุดยอดเลยนะครับ เอาผมยอกรั้วทะเลให้กันแล้วกันนะครับ จัดให้นะครับ สองเพลงเนาะนะครับ เอารั้วทะเลครับ จัดให้นะครับ อ่ะ เรียนเชิญขึ้นบนเวทีเลยนะครับผม เฮ้ เฮ้ เชิญ เฮ้ เฮ้ เชิญ ลมทะเลพัดเรื่องราวทะเล ริมทะเลอยู่ไม่ไกลชายฝั่งนะ ใต้ทะเลเคยมีปะการังนะ แต่ต้องพังพ่ายไปเพราะใจคน ในทะเลมีน้ำเต้าให้ลูก ปะการังเป็นที่อยู่ที่กิน ทะเลสุขคนสุขทุกแดนดิน ทะเลสิ้นคนสาวจะเหงาตาย อ้าว ว่าไง ทะเลก็มีชีวิต ชีวิต ทะเลก็มีหัวใจ หัวใจ มาแอ่วงานรำวงด้วยกันไหม ไปนั่งดูปะการัง เฮ้ เฮ้ เรียนเชิญขึ้นบนเวทีนะครับ ชอบน้องๆ ท่านใดนะครับ มาคู่มารำกันได้นะฮะ ลมทะเลพัดความเศร้ามาเยือน ขอย้ำเตือนว่าทะเลจะวิกฤตนะ ใต้ทะเลต้องล้มตายหลายชีวิต เพราะคนผิดผมทำลายนะชายฝั่ง ทำทะเลให้คงเป็นทะเล เติมทะเลด้วยแนวรั้วปะการัง โลกทะเลจะน่าดูไม่น่าชัง โลกมนุษย์ก็ยังคงจะน่าอยู่ ว่าไง ทะเลก็มีชีวิต ชีวิต ทะเลก็มีหัวใจ หัวใจ มาแอ่ววัดสบเกี๋ยงด้วยกันไหม ไปนั่งดูปะการั ง เชิญน้องแต่งงานกันแล้วกันนะครับ งานเพลงนะครับ ก็ขอขึ้นมานะครับ ช่วยแต๊ๆ เอามาช่วยแต๊ๆ น้ำใส หาดสวย สาวก็สวย คนมาเที่ยววันนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุข ทะเลก็มีชีวิต ชีวิต ทะเลก็มีหัวใจ หัวใจ มาแอ่วงานรำวงด้วยกันไหม ปีกดูปะการัง ทะเลก็มีชีวิต ชีวิต ทะเลก็มีหัวใจ หัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะการัง สามช่าบทเพลงเก่าๆ กันแล้วกันนะครับ เชิญน้องแต่งงานครับผม หนึ่งผลงานเพลงนะครับ
ทำไมน้องไม่แต่งงาน จะอยู่อีกนานเท่าไหร่ จะครองโสดความสาวให้หนาวใจ จะคอยใครเล่าหนา ประเดี๋ยวก็แก่เกินกาล เรื่องถึงความเคยค่า ใครจะมาเพียงมอง และหมายตาตอนวัยชราหย่อนยาน แต่งงานเถิดน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน เดี๋ยวตายไปยมบาลไม่สงสาร อดสวรรค์เลยหนอ ทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอ มาเถิดน้อง มาแต่งงานกัน หุ่นยังชะนีมากนักนี่ ว่าแต่งงานเถิดน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน เดี๋ยวตายไปยมบาลไม่สงสาร ก็ขึ้นสวรรค์เลยหนอ ทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอ เถิดน้อง มาแต่งงานกัน
ขออนุญาตเคลียร์เวทีกันก่อนกันแล้วกันนะครับผม <laughs> คณะกรรมการครับผม เคลียร์เวทีกันก่อนเนาะนะครับ
ครับ ขอ
มีรถมาขึ้นมาอยู่ละ หรือว่าไงครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ รถทะเบียนอะหยังนะ บ อะไร แป้งอะไร
บพ
บพ เนาะ
4948
พะเยานะครับ กร นะครับ บพ 4948 พะเยานะครับ กรุณาย้ายด่วนทันด่วนนะครับ ถ้าบ่ย้ายนี่ยางฮั่วเนาะ นะครับ <laughs> ผู้เล่นได้เนอะนะครับ ตอนนี้ท่าน เดี๋ยวขอเซลฟี่ครับ ซีด นั่นแหละ นั่นแหละ กลางแข็งไง ตอนแรกของกลางแข็งอะ
เออ นั่นเลย
แล้วนะครับ
อ๋อ อันนี้ต้องไป